สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะฮะเรามากินไข่ด้วยกัน วันนี้เรามีไข่ปิ้งนะครับ
กับซีฟู้ดวันเนี้ย
ใช่แล้วนี่เลยซีฟู้ดเขียว
เป็นไข่อะไรไข่แซ่บเหรอจิ้มกับซีฟู้ด
ไม่รู้ไข่อะไร
ซิมเบิง อะไรมันมาแค่นี้
แค่นี้แหละ
โอ้ยมีแค่นี้อ่ะ มันต้องกินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เยอะกินอย่างนี้แหละไม่ต้องกินข้าวหรอก เขาเรียกว่าไข่เอ้ยไข่ปิ้งทรงเครื่องว่ะ
ไข่ทรงเครื่อง
เหรอ
ใช่ โอ้แซ่บฮะ จิ้มกับซีฟู้ดอ่ะ
เดี๋ยวได้ซีฟู้ดสีแดงราดเลย
โอ้โหหัว
มาครับทุกคนกินไข่ด้วยกันครับผม
กินไข่แล้วมีพลังนะ
ซีฟู้ดรสนี้นึกถึง กุ้งแช่น้ำปลาเลย
เดี๋ยวก็หามากินอีกอ่ะ <laughs> พอกินไข่อันนี้ก็นึกถึงไข่ค้างฮังที่เอามาตอนนั้นอีก อร่อยมากเลยไข่ไก่แจ้เนาะ
ไข่ค้างฮังอ่ะมันจะเหม็นเหมือนตด
จะโหตีไม่เหม็นหรอกไม่เหม็น
นะ อร่อย
เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่กล้ากินตามนะบอกเขาเหม็นนะ ไม่เหม็นหรอก
พูดตามตรง
แซ่บไปดี กับส้มตำเนาะ มันจะเข้ากันอยู่
ได้กินกับส้มตำอะไรก็ได้ ให้ลูกน้องดิโอ้โห เอาไป ไปเลยไปให้ กัดเอามา
โอ้นอนกิน
สบายเบื่อเลย
ต้องไปกินแบบ กินหน้าร้าน ร้อนๆเนี่ย
เขาจะไล่เอาเสือกหน้าร้านเขา
มันเย็นไปหน่อยนึง
ถ้าปิ้งร้อนๆนะมันจะนุ่ม อันนี้มันเย็นแล้วมันก็อันนี้หน่อย
อร่อยอ่ะมันจิ้มกับซีฟู้ดมันเข้ากันอ่ะ
คนชอบกินไข่อยู่แล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวไว้จิ้มไอ้จุ่มกับไอ้จุ่มกับกุ้ง
ไปแล้ว
นู่นอีตัวมา ไม่ได้กับเขา ให้น้องป่ะหนึ่งอัน
ไม่เลยนะ อันเดียว
ให้มันจิ้มก่อน
แยกก่อนเอาไม่เอา
เอา
เอาไหม เอา
คนละ2ลูกพอ6ลูกแล้ว ตัวนี้กินเฉย
มันจะมีที่เขาทำอีกแบบหนึ่ง มันจะมีเครื่องทำเป็นหลอดๆเป็นไข่อย่างนี้แหละแต่เป็นหลอดๆอันนั้นก็อร่อยนะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว พอแล้วมั้ง หมดอย่างเร็วเลยครับผม
ครับผมไม่ได้กินอันเดียวลูกเดียวนู่น3ลูกแล้ว
เอาเหรอ
เมื่อกี้ให้มันอ่ะเพราะว่ามัน ข้าบไปกินนู่นมันไม่ทัน
มันโดน เอาตัวนี้เอาไป
นั่น
ไปแล้ว
มันคาบปุ๊บมันไปนู่นอ่ะครับ
เขาเรียกมีมารยาท ไปกินที่อื่น
อร่อย
ช่วงนี้ งานพระยาพิชัยนี่นะ มีของกินเยอะ
งานกาชาด ไปก็หมดตังค์หลาย
ไม่แต่ของล้ำ
มีแต่ของกินคุณผู้ชม
ของอร่อยทั้งนั้นนะ
หาคนเปย์
หาซอยเหรอ หาซอยเนี่ย
หาคนเปย์ไปแล้วเขาเปย์อะไรเงี้ยไปอยู่
โอ้ย หยุด ไปนั่งเลย โอ้โหนานๆจะแย่งบนนี้นะ
นี่มันยังไม่แย่งนะ
มันยังไม่เคยแย่งเลย
นี่เดินไปทั่ว
ไอ้ตัวนี้ตลอดอะ
เขาให้แกะเปลือกหรือเปล่านนนี่ มันนี่เปลือกนี่ เนี่ย
มันมีที่ไหนมันปอกมาแล้ว
มา
มาขอ
โอ้คุณผู้ชม วันนี้จะไม่ได้กินดีแล้วเนี่ยกินไม่ได้อิ่มแล้วเนี่ย
มาไปแบ่งน้องหรือเปล่า
เอา
น้องโชคดีอ่ะ
กินไม่อิ่มเลยนี่จะหมดแล้วนี่
เดี๋ยวเหอะ
แบ่งไม่ได้แล้วจะ3 ลูก 3 ซอง
สามแค่นั้น ไข่ทรงเครื่อง ไข่นกกระทามาทำก็น่าจะอร่อยนะ
เขานำมาแข่งกับนี่
เหมาะเลย
มันเย็น
มันหนึบ
ชอบนุ่มๆ จ้องเต็มเลยตอนเนี้ยเอา
คือสรุปคือคนไม่อิ่มครับ
ว่าเป็นตาเลยเอ้า ให้ตัวหนึ่งก็ต้องให้ สองตัว
มันกวนมากเลยตอนเนี้ย พันขาเลยอะ
พอ หมด เอา
<coughs> น้ำจิ้มลงคอ หมดแล้ว ยังมองอีกหมดแล้ว อยากจะจับหน้ามันขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูจังเลย มองแบบขออีกอะมองแบบขออีกอะ
ก็มันหิวอะนนท์ มันไม่ได้เหมือนคนที่หากินเองได้เนาะ
คนได้กินผักครับตอนเนี้ย
คนหาหิวก็หาเองได้อะ หมาต้องรอเจ้าของอะ
ตัวอื่นมันยังกลับบ้านไง ตัวหลังไม่กลับอ่ะ มันรอกินนี่เลยอ่ะ
มันเป็นห มานี่ไง เอ้า
อะไร
คนละครึ่ง หมด โบเบ หมดแล้วครับ
เป็น10 ไม้อ่ะ
ไม่มีแล้ว
โอ้โหหมดเลย พอแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวตอนเย็น
ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับไข่ปิ้งของเรานะครับผมไข่ปิ้งทรงเครื่องนะครับกินกับซีฟู้ด
อร่อย ใช่
ก็เรากินบ้างหมากินบ้างนะครับแบ่งกันไปเนาะ
ใช่
ก็ สัตว์ร่วมโลกกับเรานะครับผม
อิ่มกันทั่วหน้าแหละ
ไหนจะเฝ้าบ้านให้เราด้วยเนาะ หมาคนอื่นก็มาอยู่กับเรานะครับก็มาเฝ้าบ้านกับเรา1ตัวก็เป็น2ตัว ก็ไอตัวนี้ยังไม่รับเลี้ยงนะครับเพราะว่ายัง
ไม่ค่อยมา
2บ้านอยู่
ใช่
ตอนเช้าไปบ้านเขาตอนถึงเวลากินก็มาที่บ้านเรานะครับก็รับเลี้ยงตัวนี้พอ
มันเห่าดีนะ
วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะไปพบเจอกันในคลิปไปครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ จะได้บุญก่อน